สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องคำศัพท์ที่ต้องใช้แล้วก็จำเป็นสำหรับประเพณีแล้วก็เทศกาลนี้ครับผมคำแรกนะครับ Jesus แปลว่าพระเยซู Julaften แปลว่าวันคริสต์มาสครับ Julekalender แปลว่าปฏิทินคริสต์มาสครับ Julenisse แปลว่าซานตาคลอส Juletre แปลว่าต้นคริสต์มาส Lys แปลว่าแสงไฟ Julekort การ์ดคริสต์มาส Julesanger แปลว่าเพลงคริสต์มาส Julestjerne ดาวคริสต์มาส Strømpe แปลว่าถุงเท้า Bjeller แปลว่ากระดิ่งครับ Reinsdyr แปลว่า กวางเรนเดียร์ Julemat แปลว่าอาหารคริสต์มาส Juleklær แปลว่า เสื้อผ้าวันคริสต์มาส Julebord แปลว่า โต๊ะอาหารสำหรับวันคริสต์มาสครับ Svineribbe หมูสามชั้นอบกรอบ Pinnekjøtt ซี่โครงแกะนึ่งครับ Lutefisk ปลานึ่งครับ Gløgg เป็นแปลว่าเครื่องดื่ม traditional ของประเทศนอร์เวย์ Klementiner ส้ม แล้วก็คำสุดท้ายนะครับ Julekaker แปลว่าเค้กสำหรับวันคริสต์มาสครับ ผมก็ขออวยพรวันปีใหม่ 2022 ให้ทุกผู้ชมได้มีความสุข ความเจริญ แล้วก็รุ่งเรืองทางงานอาชีพนะครับ